สวัสดีครับสำหรับลูกค้า บี วาย ดี Auto สาม นะครับวันนี้เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์อยากได้ยางรถยนต์ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนุ่มเงียบรีดน้ำดีระยะเบรกสั้นปลอดภัยนะครับแนะนำใช้เป็นตัวนี้นะครับ NEXEN Enfila SU หนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นขนาดยางเดิมใกล้เคียงนะครับผมก็จะเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับความกว้างนะครับและความสูงนะครับจะเป็นอัตราส่วนที่ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดนะครับจะทำให้เลขไมล์ไม่เพี้ยนนะครับผมและตัวยางนะครับ SU หนึ่ง นะครับจะเป็นยางที่พรีเมียมนะครับออกสปอร์ตนิดๆนะครับเน้นเกาะถนนนุ่มนวลนะครับทั้งทางเปียกและทางแห้งนะครับลดเสียงบนถนนเข้าห้องโดยสารนะครับและตัวโครงสร้างยางนะครับเป็นยางแบบเหนียวและแน่นนะครับรองรับความเร็วสูงรองรับน้ำหนักสูงเหมาะมากๆนะครับกับการใช้งานในรถยนต์รถไฟฟ้านะครับและพิเศษนะครับสำหรับพี่ลูกค้านะครับที่เลือกใช้ NEXEN นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนหรือรุ่นใดนะครับครบสี่เส้นที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองรับไปเลยนะครับประกันยางจากการใช้งานหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับไม่ว่าจะเป็นจากการบาดเบียดบวมแตกระเบิดเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีในหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน โลและบริการติดตั้งถ่วงล้อเติมลมไนโตรเจนและตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้งานรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนปีไหนนะครับลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมปุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ